จิตใจคนนั่นแสนจะซับซ้อนยากที่จะเข้าใจถึงถึงแม้จะสนิทกันมากเพียงใดก็ใช่ว่าจะรู้ใจคนที่รู้จักแม้กระทั่งพ่อแม่ก็มิอาจเดาใจลูกได้สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The World of Kanako นางฟ้าอเวจีหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่ตัวหลักนั่นก็คือฟูจิชิมะพ่อม่ายผู้ตกอับอดีตเคยเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนแต่เนื่องด้วยที่ตัวเขาไปเกี่ยวพันกับคดีที่มีคนตายถึงสามคนทำให้เขาถูกขับออกจากงานปัจจุบันเป็นได้แค่ยามตกต่อยใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆอย่างไร้จุดหมายกายหยาบของเขาถูกขับเคลื่อนแต่ละวันโดยแอลกอฮอล์และนิโคตินใช้ชีวิตอยู่กับการจมปลักเรื่องในอดีตนึกถึงวันวานที่มีครอบครัวภรรยาที่แสนสวยลูกสาวที่น่ารักแต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่านั่นคงเป็นได้แค่อดีตแต่แล้วอดีตที่เขานึกถึงก็หวนกลับมาเมื่ออดีตภรรยาโทรมาตามแจ้งว่าลูกสาวของเขาได้หายตัวไปติดต่อไม่ได้ตั้งหลายวันแล้วฉันไม่รู้จะทำยังไงดีคุณเคยเป็นตำรวจช่วยมาดูที่นี่หน่อยนานทำให้ฟูจิชิมะถึงขั้นต้องแต่งตัวโกนหนวดโกนเคราหาชุดสูทที่ดูหล่อเหลาที่สุดและยังไม่ลืมพกถุงยางเพื่อไปหาอดีตภรรยาเมื่อฟูจิชิมะได้ไปเจอกับอดีตภรรยาก็ถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวแต่ทว่าภรรยาของเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าลูกสาวหายไปกี่วันแล้วหายที่ไหนยังไงกับใครจนแล้วจนรอดฟูจิชิมะได้ไปค้นห้องของลูกสาวซึ่งมันก็น่าแปลกในนี้มีแต่ข้าวของแพงๆและเมื่ออดีตภรรยาบอกให้เปิดกระเป๋าดินสอดูสิฟูจิชิมะถึงกับต้องพังงะเนื่องจากในนั้นมีสารเสพติดอยู่ถ้าแจ้งตำรวจไปลูกสาวของเขาก็ต้องมีมลทินแน่งานนี้ฟูจิชิมะเลยรับปากว่าจะออกตามหาลูกเองถึงแม้อดีตภรรยาจะคัดค้านก็ตามฟูจิชิมะก็ไม่สนเขาเริ่มจากไปที่โรงเรียนเพื่อไปสอบถามเพื่อนร่วมชั้นอย่างโมริชิตะและนางาโนะแต่ทั้งสองบอกว่าไม่ทราบอะไรเลยแต่ฟูจิชิมะก็พอรับรู้ว่านางาโนะมีลับลมคมในและมีปฏิกิริยาบางอย่างเมื่อเขาไต่ถามถึงลูกสาวแต่ก็ไม่อยากรีดเค้นอะไรมากเดี๋ยวจะเป็นการข่มขู่ไปซะเปล่าฟูจิชิมะเลยไปที่โรงพยาบาลจิตแห่งหนึ่งซึ่งมีซองยาอยู่ในห้องลูกสาวไปพบกับหมอเจ้าของไข้ที่จ่ายยานี้มาคุณหมอก็บอกกล่าวว่าคานาโกะมีอาการเครียดนอนไม่หลับหมอเลยจ่ายยาแก้เครียดหรือยานอนหลับไปเธออ้างว่ามีปัญหาทางครอบครัวคุณทราบมาแล้วใช่ไหมว่าพ่อและแม่ของเธอแยกทางกันเธออาจจะเครียดเพราะเรื่องนี้คุณหมอบอกได้แค่อาการเท่านั้นส่วนเรื่องประวัติการรักษาหมอบอกไม่ได้จริงๆมันเป็นจรรยาบรรณของหมอฟูจิชิมะเลยกลับมาที่โรงเรียนเพื่อตามสืบกับเหล่านักเรียนต่อไป และณโรงเรียนนี้เมื่อสามปีที่แล้วมีชายคนหนึ่งนามว่าฮิโตชิเขาเป็นเด็กเนิร์ดที่ถูกกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำทุกวันที่เขากลับบ้านก็มักจะมีเลือดตกยางออกและวันนี้ก็เป็นอีกวันที่เขาโดนพี่หัวเม่งกับเพื่อนๆรุมกระทืบอยู่บนดาดฟ้าแต่แล้วพี่หัวเม่งก็ยั้งมือเนื่องจากคานาโกะได้ขอร้องเอาไว้กลุ่มนักเลงได้จากไปถึงฮิโตชิต้องแปกเปื้อนเลือดฮิโตชิได้เห็นคานาโกะเธอเปรียบดังนางฟ้าที่มาช่วยเหลือเขาได้กล่าวขอบคุณเธอคานาโกะก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันแค่บอกพวกเขาว่าที่นี่เป็นที่ของฉันกับโอกาตะซึ่งโอกาตะก็คือแฟนเก่าของคานาโกะที่ปลิดชีพโดดตึกตายณที่นี้โดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุคานาโกะเลยไม่อยากให้ใครมาปนเปี้ยนแถวนี้ซึ่งทำให้ฮิโตชิได้อานิสงส์ทำให้ไม่โดนรุมต่อยอีกต่อไปฮิโตชิหลงใหลคานาโกะเป็นอย่างมากเขาอยากจะเป็นเหมือนโอกาตะอยากจะเป็นชายที่เคยครองใจเธออยากจะเป็นชายที่ได้รับจุมพิตจากเธอแม้ขณะที่กลายเป็นศพไปแล้วก็ตามถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นได้แค่เรื่องเพ้อฝันย้อนกลับมายังปัจจุบันฟูจิชิมะได้มาเจอกับอาจารย์ที่ปรึกษาของคานาโกะซึ่งทั้งสองเมื่อได้พูดคุยกันอาจารย์ก็ได้เปิดใจพูดเรื่องราวของคานาโกะว่าคานาโกะนั้นแบกรับความตายของโอกาตะไว้คนเดียวหลังจากที่โอกาตะตายไปคานาโกะก็ยิ้มน้อยลงเริ่มทำตัวเสเพลและคบเพื่อนกลุ่มที่เสพยานั่นทำให้ฟูจิชิมะโกรธครูเป็นอย่างมากทั้งทั้งที่รู้ว่ากลุ่มเด็กเหล่านั้นเสพยายังปล่อยให้คานาโกะไปคบกับพวกมันอีกพวกเด็กติดยาเหล่านั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวของคานาโกะก็เป็นได้ฟูจิชิมะเลยติดต่ออดีตรุ่นน้องที่เคยทำงานด้วยกันว่าให้ตามสืบเรื่องของมัตสึนางะหนึ่งในกลุ่มเด็กติดยาและทราบความว่ามัตสึนางะนั้นทำงานให้กับแก๊งยากุซ่าที่มีอิทธิพลในเมืองฟูจิชิมะสั่งหอนใจว่ามันอาจจะไม่ใช่การหายตัวที่ธรรมดาเขาเลยเก็บข้าวของไปอยู่บ้านอดีตภรรยาเพื่อความปลอดภัยหรือเปล่านะเพราะว่าในค่ำคืนนั้นเขาพยายามปลุกปลั่นอดีตภรรยาแต่อดีตภรรยาไม่ยอมฟูจิชิมะเลยโกรธและลงมือใช้กำลังกับผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะกล้าทำเนื่องจากก่อนหน้านี้ตอนที่เขาจับได้ว่าอดีตภรรยามีชู้เขาถึงกระทั่งขับรถพุ่งชนรถของอดีตภรรยาที่กำลังนั่งอยู่กับผู้ชายคนอื่นภาพเหตุการณ์นั้นมันย้อนเข้ามาในหัวทำให้เขากระทำลงไปด้วยความรุนแรงโดยในเช้าวันต่อมาเขายังทำเหมือนเป็นปกติทั้งทั้งที่หัวโดนฟาดจนเลือดอาบและขอให้อดีตภรรยาทำกับข้าวพูดอย่างกับว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท้ายที่สุดอดีตภรรยาก็ยอมย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเพราะหวาดกลัวฟูจิชิมะแต่ฟูจิชิมะยืนกรานว่าไม่ว่าเธอจะทำยังไงฉันก็จะตามหาลูกนี่มันบ้านฉันลูกก็ลูกฉันส่วนแกก็เมียฉันจำไว้ภาพได้ตัดย้อนกลับมาเมื่อสามปีที่แล้วฮิโตชิเด็กหนุ่มที่เคยโดนกลั่นแกล้งวันนี้กลับไม่มีใครกล้าลงมือทำร้ายเขารวมถึงไอ้หัวเม่งโจทย์เจ้าประจำที่คอยกลั่นแกล้งในทุกวันแต่วันนี้ไอ้หัวเม่งมาด้วยสภาพร่างกายที่สะบักสะบอมมีบาดแผลถึงแม้ฮิโตชิจะไปช่วยพยุงมันก็มีทีท่าหวาดกลัวเป็นอย่างมากฮิโตชิคิดในใจหรือนี่คือพรที่คานาโกะมอบให้เขานานให้ฮิโตชิปลาบปลื้มคานาโกะมากยิ่งขึ้นขึ้นไปตัดกลับมายังปัจจุบันฟูจิชิมะได้มาสานต่องานของเขาในการตามหาลูกสาววันนี้เขาได้มาบ้านของมัตสึนางะเพื่อนลูกที่ทำงานให้กับแก๊งยากุซ่าแต่มาที่บ้านก็ไม่เจอตัวมันเจอกับแม่มัตสึนางะแทนฟูจิชิมะเลยใช้กำลังขู่เข็นถามไถ่กับเธอว่าลูกมึงอยู่ไหนแต่ตื้อไปเท่าไหร่อีป้าแกก็บอกว่าไม่รู้ท้ายที่สุดฟูจิชิมะเลยถอนใจกลับบ้านแต่ไม่ทันจะขึ้นรถก็โดนเจ้ามาสึนางะกับลูกน้องดักทำร้ายและโดนลากขึ้นรถโดยสภาพที่สะบักสะบอมเดินทางไปไม่ถึงไหนรถของพวกเขาก็โดนแก๊งยากุซ่าคู่อริบุกเข้าโจมตีฟูจิชิมะเข้ามาอยู่ท่ามกลางสงครามของแก๊งยากุซ่าท้ายที่สุดเขาก็ตื่นมาอย่างสลึมสลือโดยมีรุ่นน้องที่เป็นตำรวจมาทักทายและบอกเล่าเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโชคดีที่เขาไม่ตายไปด้วยช่วยลูกยังไม่ได้ตนเองยังมาต้องโดนทำร้ายอีกทุกอย่างมันยิ่งเลวร้ายยิ่งในวันต่อมาเขาได้ติดต่อไปถึงอดีตภรรยาแต่คนที่รับสายกลับเป็นพ่อตาแถมพ่อตายังกล่าวหาว่าเขาเป็นคนลักพาตัวลูกไปอีกทั้งทั้งที่ฟูจิชิมะตั้งใจจะตามหาลูกแท้ๆกลับมาโดนใส่ร้ายโดนดูถูกรังเกียจและเหยียดหยามทำให้เขาเปลี่ยนความกดดันเป็นแรงฮึดเลยมาตามสืบกับโมริชิตะต่อเพื่อนของลูกสาวฟูจิชิมะสบถด่าคนอื่นไปเรื่อยจนสุดท้ายโมริชิตะทนไม่ไหวกลับตอบโต้มาว่าคานาโกะนั่นแหละยายตัวดีคานาโกะหลอกให้ผู้ฉันเสพยาคานาโกะหลอกเพื่อนฉันไปขายตัวลูกคุณไม่ใช่คนดีจำเอาไว้ฟูจิชิมะไม่อาจต่อสู้กับโมริชิตะได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยเธอจากไปลุงแก่ๆคนหนึ่งกับร่างกายที่สะบักสะบอมก็อยากหาที่ระบายค่ำคืนนั้นเขาเลยออกไปตีกระบี่ลากผู้หญิงมาคนหนึ่งเพื่อมาเสกสมที่บ้านของอดีตภรรยาแต่เมื่อเข้าไปเขายังไม่ทันเริ่มทำอะไรก็มีคนลักลอบทำร้ายผู้หญิงที่เขาซื้อมารวมถึงขู่เข็ญเขาเพื่อไต่ถามว่าคานาโกะอยู่ไหนฟูจิชิมะก็ตอบว่าไม่รู้กลุ่มเหล่านี้มาตามหาคานาโกะพวกมันต่อว่าคานาโกะว่าเป็นสัตว์นรกกลับชาติมาเกิดลูกแกมันตัวเหี้ยไม่ควรมีชีวิตต่อพวกมันกำลังจะฆ่าฟูจิชิมะแต่ก็ละมือเอาไว้อ้างว่าแกต้องได้เห็นลูกสาวตัวเองตายก่อนและเขาก็สลบลงไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ในวันต่อมาฟูจิชิมะพยายามร่อนเร่เพื่อสืบหาความจริงว่าลูกสาวของตนเป็นคนยังไงกันแน่และแล้วโมริชิตะก็ไม่ให้ความช่วยเหลือเธอบอกมาว่าคานาโกะได้ฝากกุญแจล็อกเกอร์ให้กับคางาโนะรับมันไปสิเพื่อมันจะมีประโยชน์ฟูจิชิมะก็บอกว่าไม่รับไปไกลๆโมริชิตะเลยเล่าเรื่องราวว่าลูกสาวของเขาเป็นยังไงลูกสาวของเขานั้นชักชวนคนอื่นไปติดยาโดยการล่อลวงไปที่ผับบาร์ที่นั่นมีเครื่องดื่มและสารเสพติดบริการแบบฟรีๆแต่แท้จริงแล้วมันเป็นแค่กับดักที่ล่อลวงเหล่าหนุ่มสาวเพื่อให้ไปขายตัวซึ่งเหยื่อก็มีมากมายอาทิเช่นฮิโตชิและนางาโนะเมื่อทราบดังนั้นฟูจิชิมะเลยอยากฟังจากปากนางาโนะเองเลยขอให้โมริชิตะนำทางแต่เมื่อไปถึงที่นั่นภาพที่เห็นคือนางาโนะถูกฆ่าตายกลายเป็นศพโดยที่ไม่ทราบว่าใครลงมือสภาพศพที่แปลกเปื้อนเลือดมันช่างน่าสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมากย้อนกลับเมื่อสามปีก่อนฮิโตชิเด็กหนุ่มที่คลั่งไคล้คานาโกะและเดินชักชวนมาที่ผับบาร์เมื่อเสกสมกับเหล้ายาเขาก็ถูกล่อลวงเพื่อมาอัดตูดสำหรับเด็กผู้ชายแล้วนี่เป็นสิ่งที่น่าพึงสังวรน่ารังเกียจเจ็บปวดทุกข์ทนจนรับไม่ไหวเขาโดนทำร้ายทางทวารจากชายฉกรรจ์หน้าไหนไม่รู้แถมยังโดนถ่ายรูปเพื่อเก็บหลักฐานเอาไว้ด้วยก่อนจะถูกนำมาปล่อยตัวใต้สะพานย้อนกลับมายังปัจจุบันฟูจิชิมะได้ไปเปิดตู้ล็อกเกอร์โดยใช้กุญแจของนางาโนะซึ่งในนั้นมีรูปภาพผู้คนมากมายกำลังโดนช่วงชิงพรหมจรรย์ซึ่งบางส่วนก็มีภาพของฮิโตชิอยู่ด้วยแต่ภาพเดียวที่ทำให้ผู้เป็นพ่อบาดใจและใจสลายนั่นก็คือรูปภาพของลูกสาวตัวเองที่โดนทารุณกรรมความรู้สึกเขาเจ็บปวดรวดร้าวแต่ไม่เท่าฮิโตชิเนื่องจากเด็กหนุ่มผู้นี้ถูกระเบิดทวารแม้กระทั่งตอนอาบน้ำก็ยังมีเลือดไหลฮิโตชิไม่มีเป้าหมายในชีวิตต่อเขาคิดจะล้างแค้นผู้หญิงที่ล่อลวงเขาย้อนกลับมายังปัจจุบันฟูจิชิมะได้คิดทำการบางอย่างและนำหลักฐานพวกนี้ไปให้กับรุ่นน้องที่เป็นตำรวจแต่ไม่ให้โดยตรงนะให้รุ่นน้องไปรับที่ร้านกาแฟเนื่องจากหนึ่งในภาพนั้นใช้เป็นหลักฐานได้ว่าตำรวจที่มียศสูงคนหนึ่งกำลังกระทำชำเราเด็กนั่นทำให้ฟูจิชิมะไม่ไว้ใจตำรวจอีกต่อไปบางทีคนที่มาทำร้ายเขาที่บ้านก่อนหน้านี้อาจจะเป็นตำรวจก็เป็นได้ฟูจิชิมะเฉลียวฉลาดและระวังตัวอยู่เสมอแต่หารู้ไหมว่าการที่เขาโทรมาติดต่อกับรุ่นน้องทำให้เขากำลังถูกสะกดรอยผ่านสัญญาณมือถือแต่ฟูจิชิมะก็ได้เตรียมแผนเพื่อรองรับเอาไว้แล้วผมเองก็เคยเป็นตำรวจนะอย่าลืมสิไอ้น้องคนตำรวจมาทั้งกองร้อยก็ดักจับพี่ไม่ได้หรอกฟูจิชิมะใช้ทักษะในการขับรถหลบหลีกและไปยังเป้าหมายต่อไป นั่นก็คือไอ้คุณหมอที่เขาไปเจอก่อนหน้านี้เพราะไอ้นี่ก็เคยล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวของเขาย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วฮิโตชิเด็กหนุ่มที่โดนล่อลวงไปอัดตูดวันนี้เขาได้โดนแก๊งวัยรุ่นจับลากเข้าไปในรถตู้นั่นก็เพื่อขู่เข็นว่าห้ามเอาเรื่องที่โดนอัดไปบอกกับคนอื่นหรือแจ้งความเด็ดขาดไม่เช่นนั้นรูปภาพเหล่านี้จะโดนประจานไปทั่วไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่ใดก็ตามย้อนกลับมาที่โรงพยาบาลณปัจจุบันคุณหมอให้เหตุผลกับฟูจิชิมะว่าลูกสาวคุณเองต่างหากที่พยายามล่อลวงผมเธอให้ท่าผมขนาดนั้นทีแรกผมก็ปฏิเสธไปจนเธอกลับมาอีกครั้งพร้อมกับนักธุรกิจอีกคนหนึ่งติดต่อมาชื่อว่าโชฟูจิชิมะถามว่าใช่คนนี้หรือเปล่าคุณหมอก็ตอบว่าใช่นานทำให้เป้าหมายต่อไปของฟูจิชิมะคือนักธุรกิจที่มีนามว่าโชยิ่งฟูจิชิมะตามสืบเรื่องลูกสาวมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งถลำลึกเข้าสู่วงการมืดไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาค้าประเวณีแก๊งยากุซ่าทำให้ตัวฟูจิชิมะตอนนี้เป็นที่หมายปองของเหล่าแก๊งต่างๆเนื่องจากเขาชักจะรู้มากเกินไปแล้วและมันยิ่งตอกย้ำทำให้ฟูจิชิมะรับทราบว่าลูกของเขาไม่ใช่นางฟ้าที่แสนดีแต่กลับเป็นนางฟ้าที่มาจากอเวจีที่คอยหลอกลวงเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเข้าสู่วงจรอุบาทขายตัวเพื่อแลกกับยาฟูจิชิมะตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อดีหลังจากที่อัดคุณหมอที่ซื้อบริการทางเพศลูกสาวของตนจนหนำใจเขาก็ได้คิดทบทวนว่าควรช่วยเหลือลูกสาวหรือตามหาตัวลูกสาวคนนี้ดีไหมทว่าจังหวะนั้นกลับมีกลุ่มคนลากเขาออกมาจากรถทำร้ายเขากลางสายฝนและลากไปยังที่กบดานของมันฟูจิชิมะไม่รู้ว่าคนเหล่านี้คือแก๊งไหนยากุซ่าพวกขายยาหรือพวกค้ามนุษย์จนพวกมันได้ปริปากบอกว่าสาเหตุที่เขาตามล่าลูกสาวแกนั่นก็เพราะว่าคานาโกะได้แอบเอารูปหลักฐานของชายที่ชื่อโชไปแจกจ่ายกับลูกค้าขาหื่นไปทั่วกลุ่มเหล่านี้ก็น่าจะเป็นลูกน้องของนักธุรกิจที่ชื่อว่าโชพวกมันทำร้ายเขาจนสะบักสะบอมทั่วตัวเต็มไปด้วยเลือดบาดแผลสาหัสเกินจะต้านทานไหวแต่ก่อนจะปลิดลมหายใจพวกมันได้เสนอทางรอดว่าจะไว้ชีวิตถ้าหากฟูจิชิมะไปตามฆ่าคนคนหนึ่งคนคนนี้เคยทำงานให้กับโชมันเป็นตำรวจมีลูกและเมียเหมือนแกเมื่อก่อนเลยล่ะแต่มันยอมลดตัวทำงานมืดเพื่อแลกกับเงินบางทีมันคนนี้อาจจะเป็นคนที่ลักพาตัวลูกสาวแกหรือฆ่าไปแล้วก็เป็นได้แกไปไล่ฆ่านายตำรวจคนนี้ซะและฉันจะไว้ชีวิตนี่รูปมันและที่อยู่ฟูจิชิมะเมื่อรับทราบดังนั้นเขาก็รับโอกาสในการรอดชีวิตบุกไปที่บ้านหลังนั้นทำร้ายภรรยาผู้หญิงไม่มีทางสู้ทางด้านร่างกายและจิตใจเขาทั้งตบตีและคืนใจเธอผู้นั้นด้วยความหนำใจเหมือนที่เขาเคยทำกับอดีตภรรยาก่อนทุกอย่างจะถูกขัดจังหวะเนื่องจากนายตำรวจชั่วที่ว่าได้โทรมาอย่างโทรศัพท์ของภรรยาของเขาฟูจิชิมะเป็นผู้รับสายและขู่เข็นมันว่าฉันแย่งทุกอย่างของแกมาแล้วคานาโกะลูกสาวของฉันอยู่ไหน มันตายหรือยังนายตำรวจคนนั้นก็ตอบว่ายังไม่ตายฟูจิชิมะถึงกับหัวเราะดีถ้าลูกฉันตายครอบครัวแกก็จะตายเหมือนกันตำรวจชั่วคนนั้นเลยเสนอให้มาแลกตัวประกันซึ่งฟูจิชิมะก็ตอบว่าได้และอย่ามาสั่งฉันไอ้หน้าหมีฟูจิชิมะได้พาเมียและลูกชายตัวน้อยขึ้นรถไปยังที่นัดหมายระหว่างเดินทางรุ่นน้องของเขาก็ได้โทรมาพอดีถามว่าตอนนี้เขาจะไปไหนลักลอบการหลบหนีแถมยังขโมยหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกมาให้ผมจับตัวซะดีๆฟูจิชิมะก็โกรธแกหักหลังฉันเคยเป็นลูกน้องฉันแท้ๆแต่กลับมาไล่ล่าฉันฉันรู้นะว่าแกมีเอี่ยวกับพวกแก๊งยากุซ่าและฉันจะไปทำอะไรที่ไหนกับใครก็ไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามาเสือกและเมื่อถึงที่นัดหมายตำรวจชั่วคนนั้นก็ลงมาจากรถคันแรกเขาปลิดชีวิตเมียตัวเองเพื่อปิดปากยกโทษให้ฉันด้วยนะในขณะนั้นฟูจิชิมะก็โผล่มาจากด้านหลังเขาเหยียบคันเร่งเต็มที่พุ่งเข้าชนตำรวจชั่วคนนั้นจนตัวลอยละลิ้วแต่มันกลับถึกทนไม่ตายง่ายๆฟูจิชิมะไม่ได้สนใจมันเลยกลับไปที่รถของตำรวจชั่วไปเปิดท้ายรถเพื่อดูว่าลูกสาวของเขายังโอเคดีไหมแต่สิ่งที่เขาเจอกลับเป็นนักธุรกิจที่ชื่อว่าโชลูกกูอยู่ไหนฟูจิชิมะดับชีวิตคนที่ชื่อโชและมาเผชิญหน้ากับตำรวจชั่วต่อตำรวจชั่วยอมฆ่าหัวหน้าตัวเองเพราะว่าไม่อยากทำชั่วอีกต่อไปไม่อยากทำงานสกปรกทั้งสองทั้งปะทะฝีปากและฝีมือและกระสุนกันไปมาแต่คนที่จะได้เปรียบดูเหมือนว่าจะเป็นฟูจิชิมะเนื่องจากตำรวจชั่วมันยังพะว้าพะวงเป็นห่วงลูกชายที่อยู่ในรถฟูจิชิมะเลยลั่นไกใส่มันแต่ทว่าตำรวจก็ตอบโต้โดยการขึ้นคร่อมฟูจิชิมะได้หยิบมีดออกมาจากรองเท้าและเสียบแทงไปที่กลางหน้าอกของมันทำให้ตำรวจชั่วเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ฟูจิชิมะได้รับชัยในการต่อสู้ครั้งนี้และไม่นานอาซากิอดีตลูกน้องของฟูจิชิมะก็ได้มายังที่เกิดเหตุเนื่องจากได้รับแจ้งว่าได้ยินเสียงปืนตำรวจได้ห้อมล้อมสารวัตรตำรวจชั่วผู้นี้ท้ายที่สุดเขาไม่ยอมถูกจับได้เลยคิดจะลั่นไกใส่หัวตัวเองแต่ปืนของเขากระสุนดันหมดขึ้นมาทำให้การปลิดชีพนี้ไม่สำเร็จผลเลยยอมให้ถูกจับกุมตัวแต่แล้วดูเหมือนว่าอาซากิกลับลั่นไกใส่หัวสารวัตรและบอกลูกทีมทุกคนว่าสารวัตรเขาฆ่าตัวตายเขียนลงไปในสำนวนด้วยและในเสี้ยววินาทีนั้นเองฟูจิชิมะก็ได้ขับรถหนีฝ่าฝูงตำรวจตำรวจเองที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะคิดว่าฟูจิชิมะได้ตายไปแล้วแต่แท้จริงเปล่าเลยเขาแค่รอคอยโอกาสนี้ในการหลบหนีและก็เป็นอีกครั้งที่ฟูจิชิมะขับรถฝ่าฝูงตำรวจหนีรอดได้อย่างปลอดภัยโดยใช้รถของตำรวจเวรนั้นและในรถนั่นเองเขาก็ได้เจอกับที่อยู่หนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นโรงแรมที่คานาโกะลูกสาวของเขาพักตัวอยู่เลยบุกไปที่นั่นท้ายที่สุดแล้วก็ไม่เจอกับลูกสาวที่ทำให้เขาต้องตกต่ำมาถึงขนาดนี้เจอแค่ข้าวของที่คาดว่าจะเป็นของคานาโกะฟูจิชิมะถึงกับอาละวาดไอ้ลูกเวรคนนี้อยู่ไหนลูกเวรที่ทำให้ฉันเดือดร้อนลูกเวรที่ทำให้ฉันเกือบตายไม่รู้กี่รอบฉันจะอยากฆ่าแกด้วยมือของฉันเองซะเหลือเกินและแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงจนกระทั่งหนึ่งปีต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสิบสาม เทศกาลคริสต์มาสเพิ่งผ่านพ้นไป คุณครูที่คอยประจำชั้นคานาโกะกำลังเดินออกไปซื้อของนอกบ้านเธอกลับขึ้นรถก็พบว่ามีคนดักรอเธอเอาไว้นั่นคือฟูจิชิมะฟูจิชิมะตามสืบเรื่องลูกสาวมาโดยตลอดจนกระทั่งเขารับรู้ว่าหนึ่งในเหยื่อที่ลูกสาวของเขาล่อลวงคือลูกสาวของคุณครูใช่ไหมใช่หรือเปล่านี่คือยูมิรูปลูกสาวคุณใช่ไหมเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนลูกสาวผมล่อลวงด้วยเหตุนี้คุณจึงล้างแค้นลูกสาวผมโดยการปลิดชีวิตเธอใช่ไหมใช่หรือเปล่าทุกอย่างที่ผมตามสืบมาตลอดหนึ่งปีผมเฝ้ามองสังเกตรวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแก๊งค้ามนุษย์ยากุซ่าแก๊งค้ายาก็ไม่มีใครลงมือฆ่าลูกสาวผมที่เหลือก็มีแค่คุณแล้วล่ะท้ายที่สุดครูคนนั้นก็สารภาพว่าเธอทำลงไปด้วยแรงแค้นแรงแค้นที่คานาโกะล่อลวงลูกสาวเธอเธอเลยปลิดชีวิตมันบนรถคันนี้ก่อนจะเอาไปฝังเพื่อทำลายหลักฐานฟูจิชิมะก็ขอให้ครูพาเขาไปที่นั่นไปยังหลุมฝังศพยายนั่นและขุดมันขึ้นมาฉันอยากเห็นสารรูปลูกสาวตัวอัปรีว่ามันตายไปจริงหรือเปล่าไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่ามันด้วยมือของตัวเองคนครูโดนบังคับให้ขุดหลุมศพที่เธอฝังเอาไว้ทางกามหิมะที่หนาวเหน็บผ่านไปหนึ่งวันสองวันจนครูคิดจะหนีท้ายที่สุดฟูจิชิมะก็เป็นคนลงมือขุดขึ้นมาเองโดยที่ไม่รู้เลยว่าจะมีความหวังได้เจอศพนั้นหรือเปล่าและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับนางฟ้าอเวจีอย่างคานาโกะเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย